ยกมือไหว้สาครับเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องทั้งชาวไทยชาวโลกทุกคนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับที่หนูบ้านสวนวันนี้อยู่กับผมในช่องคนสร้างฝันงานทำมือครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะมาสอนทำงานเครื่องหนังแต่ว่าเป็นงานเครื่องหนังที่ผมไม่ค่อยได้นำมาสอนเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้นำมาทำเป็นคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกครับถ้าหากจำไม่ผิดนะวันนี้ผมจะมาสอนทำฝักมีดนะครับซึ่งในการทำฝักมีดเนี่ยมีคนมีความต้องการอยู่ตลอดนะครับแต่ข้อเสียของมันคือมันไม่สามารถจะทำ pattern เดียวแล้วขายให้กับทุกคนได้นะเพราะว่าคนมีลักษณะการใช้มีดที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นมีดเชฟหรือมีดเดินป่าพวกนี้มีดมันมีความหลากหลายใบสั้นใบยาวหลากหลายรูปทรงอาจจะไม่เหมาะนะครับที่จะทำ pattern เดียวแล้วเก็บไว้ในร้านขายให้กับทุกคนนะฉะนั้นในการรับทำฝักมีดหนังครับก็ทำอันต่ออันคนต่อคนเนี่ยมาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนครับอันดับแรกที่ต้องใช้ครับคือนี่เลยหนังนะครับเป็นหนังยูทรงนะครับหนังยูทรงใช้ได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอกฝาดฟูอัพเคซี่วันนี้ผมเลือกใช้เคซี่นะมีความหนามิล6ถึงมิล8นะครับพวกนี้ค่อนข้างจะแข็งหนาหนังทำซับผมเลือกใช้เป็นหนังกลับนะครับแบบอ่อนนะสุดท้ายที่ต้องมีแล้วคือนี่ครับเส้นนี้เป็นฟอกฝาดนะครับเป็นฟอกฝาดขนาด2 มิล 8นะ หนังที่ทำเข็มขัดนี่แหละนี่คือหนังฟอกฝาดนะครับ2 มิล 8หนังพวกนี้จะหนามากครับที่จำเป็นต้องมีเพราะว่ามันจะมีไว้หยุดลักษณะของคมมีดนะครับเวลาเราแทงมีดเข้าไปในฝักหนังพวกนี้มันมีความหนานะมันก็จะหยุดคมมีดอยู่ลักษณะนี้เพื่อไม่ให้คมมีดอ่ะมันไปบาดตะเข็บนะครับแต่หากว่าเราหาหนังฟอกฝาดหนาๆแบบนี้ไม่ได้ก็ให้ใช้หนังนะครับหนังยูทรงพวกนี้แหละหรือหนังนิ่มก็ได้นะทับกันหลายๆชั้นนะครับให้มันเกิดความหนาตามที่เราต้องการนะประมาณสัก2 มิล 5ขึ้นนะครับจะดีนะทับให้เกิดความหนาแล้วก็ทำเป็นตัวหยุดคมมีดโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าลักษณะของการทำงานวันนี้จะเป็นลักษณะยังไงนะวันนี้จะทำ1ชิ้นต่อ1อันนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ชิ้นงานมาเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตว่าหนังซับมีไว้เพื่อปิดพวกหัวหมุดด้านในนะ เพราะโดยทั่วไปหลักการใช้หมุดนะครับ หากว่าเราใช้หมุดนะเวลานานไปนะครับหมุดมักจะเกิดสนิมนะ พอมันเกิดสนิมเนี่ยมันจะเกิดการผุจากด้านในขึ้นมาก่อน นั้นหากว่าเราใช้หนังซับแปะเข้าไปนะมันจะช่วยยืดอายุของหมุดที่จะผุจากด้านในไปได้มาก แต่หากใครที่ใช้เป็นการเย็บมือครับ อันนั้นน่ะก็จะสามารถช่วยยืดอายุการใช้งานมันไปได้อีกระดับหนึ่งนะครับ จากนี้ไปก็จะเป็น 2 ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกคือผมจะใช้การตอกลิ่มนะครับ ตอกด้านบนนี่ก่อนให้ทั่วให้ครบรอบครับ พอตอกให้ครบรอบแล้วผมจะทำการพับมันนะ แล้วก็ติดตัวหนังยึดคมมีดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอกเย็บอีกทีหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการทำงานฝักมีดนะครับ โอเค มาเริ่มต่อกันเลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับฝักมีดนะเพราะว่าเราทำชิ้นต่อชิ้นอันต่ออันเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะไม่คลอนเลยนะเพราะว่าฝักมีดอ่ะมันถูกตัดมาเพื่อพอดีพอดีกับมีดเล่มนี้นะครับมันจึงไม่สั่นคลอนเลยนะครับเทคนิคในการทำฝักมีดผมทำฝักมีดที่มันจะสามารถหุ้มด้ามมีดได้ด้วยนะ อย่างเงี้ยมันจะไม่หล่นเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะพุ่งออกไปอย่างเงี้ยมันก็จะมาติดตรงนี้อยู่ดี ติดตรงไอ้ตัวล็อกฝักมีดนะหากว่าเราทำต่ำลงไปหน่อยมันก็ยิ่งแน่นขึ้นนะครับหรือว่าหากล็อก2ตัวก็ยิ่งแน่นขึ้นแต่สำหรับผมอะตัวนี้ตัวเดียวก็พอละทำเพื่อความสวยงามเพราะว่ามีดเล่มเนี่ยมันจะถูกใส่ไว้ในกระเป๋านะครับเพื่อเวลาออกไปตั้งแคมป์นอกพื้นที่ครับมีไว้ใช้หั่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะผมทำช่องสำหรับเอาไว้ใส่ร้อยเข็มขัดเลยครับเผื่อไว้ในการทำฝักมีดครับเราก็มาสรุปกันอีกทีนะครับเพื่อย้ำครับให้ความ เข้าใจกันมากขึ้นนะ เดี๋ยวเพื่อย้ำเพื่อน้องๆจะไปทำงานนะครับ จะให้เหมาะนะครับ ฝักมีดต้องการหนังอยู่ทรงนะครับ ใช้ได้ทุกชนิดนะ จะเป็นฟูอัพออยเคซี่ฟอกฝาดได้หมดขอให้อยู่ทรง อันดับที่2ครับคือหนังซับนะหนังซับคือหนังที่มีมวลเนื้อนิ่มนะครับ สังเกตว่ามันจะตกอย่างนี้ นี่คือซับเพื่อความสวยงามนะครับข้อดีของการซับก็คือมันจะช่วยเก็บหัวมุดนะครับ เพราะว่าเวลาหัวมุดมันจะเป็นสนิมมันมักจะเป็นจากด้านในมานะครับ เพราะว่าด้านในของหัวมุดอ่ะมันจะไม่ได้รับการเสียดสีเลยนะมันชอบเป็นจากด้านในก็ถือว่าเป็นการช่วยยืดอายุของมุดย้ำต่างๆครับให้แข็งแรงขึ้นนะอันดับที่3ที่จำเป็นต้องมีนะครับคือหนังที่มีความหนาแข็งนะครับเหนียวเพื่อเป็นการหยุดคมมีดนะครับพอมีดมันถูกชักเข้าชักออกอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไปเสียดสีกับไอตัวหยุดคมมีดเนี่ยเพื่อให้คมมีดอ่ะมันไม่ไปบาดตรงตะเข็บที่เราเย็บไปครับอายุการใช้งานก็จะยืนยงยาวนานแน่นอนส่วนคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนฝูงหรือใครที่เพิ่งจะหัดทำเครื่องหนังมือใหม่นะครับฝักมีดเป็นอะไรที่ทำง่ายนะครับสามารถทำได้ภายในไม่เกิน1ชั่วโมงเป็นอะไรที่อยากให้ไปลองทำดูครับโอเคครับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไว้ซาลาแล้วครับผม